เบื่อ
พ่อปี้เมินเกินเนอะ
ใช่ กำเดียวเราสิบนาทีมาถึงอีนี่ก็
ห้องน้ำอยู่นี่บ่ได้
บ่ได้นะบะม่วน ห้องน้ำอุ้ยส้วม มันเข้าอย่างแบบนี้วะฮะกูนั่งคองเยาะกูปวดขากว่ากูจะลุกได้
พี่นั่งอย่างเหรอ
นั่งคองเยาะ
พี่เข้าส้วมมาใจกะ
มันเข้าส้วมแน่
กะเดือดร้อนเจ็บท้องเจ็บท้อง
เออเจ็บตองแล้วกูไปแล้วส้วมมันบดีมันได้นั่งคองเยาะ
นั่งของยอคืออย่างนั่งของยอคือชักโครกนะกะ
ก็นั่งคองเยาะ
ชักโครกนะกะ
มันมีมันใช่ชักโครกมันนั่งคองเยาะมันเป็นคอห่าน
คอห่าน
เออมันเป็นคอห่านแล้วปี้ก็ไปนั่ง
ส้วมหลุมนี่นะ
มันเป็นคอห่านแบบรุ่นเก่าอ่ะ
แล้วมาคลองเยาะ คลองเยาะคืออย่าง
มันต้องนั่งคองเยาะ
คลองเยาะคืออย่าง
ถ้านั่งคอห่านอ่ะ เข้าใจกันนั่งคือแบบ นั่งแบบแบบไม่ได้นั่งชักโครกอ่ะถ้านั่งโครกมันสบายไหมก็พอมานั่งคองเยาะเนี่ยมันแบบสบายเลยโอ้โหมันลุกกันยากนั่งกันยาก
ลูกก็นั่งนักกันนัก
ก็มันเป็นนั่งคองเยาะนั่งคอห่านอ่ะนั่งย่อนก้นอ่ะนี่อย่าง
มันมาสบายเป็นคนเฒ่า
ก็เริ่มเฒ่าเริ่มแก่แล้วมันก็ธรรมดา
เดบอกเป็นเบาหวานนะ
บ่เป็นพี่บ่เป็นเบาหวานพี่โชคดีนะกะ พี่โชคดีพี่อันนี้อย่าอย่างก็พี่ได้ AIFACAD ผลงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดล อ่าเป็นของผลงานชื่อดังเลยของมหาวิทยาลัยมหิดล AIFACAD เนี่ยพี่บ่เป็นเบาหวานเลยลดความเสี่ยงจากการเป็นเบาหวานอุ้ยคนนี้ก็บริโหก็
และคือคลองเยาะ
ก็นั่งคองเยาะเนี่ยก็เลยบอกว่าเออก็โชคดีเนาะพี่มันก็ยังมีส้วมฮื้อขี้มีส้วมฮื้อนั่งเออ
คลองเยาะ
คองเยาะสุมาเจ้าอู้บัสุภาพนั่งถ่ายอุจจาระอีนั่งคองเยาะนั่งคองเยาะคือเอาก้นวางลงไปนั่งกับก้นตัวเองและขามันก็ต้องเป็นเนี่ยเวลาลุกก็ยากนิดนึง
ปี่อู้บสุภาพต้องเข้าส้วม
อืม นั่งคองเยาะเข้าส้วมเข้าห้องน้ำเออเออได้ได้ได้
เข้าสุขาห้องน้ำแต่คลองเยาะบ่เข้าใจ
นั่งคองเยาะเอากันเนี่ย
ส้วมสุขาห้องน้ำคืออันเดียวกันแต่คลองเยาะไม่เข้าใจ
แต่แต่ก็ยังโชคดีกับที่บอกละเออนะ
คลองเยาะบ่เข้าใจ
นะก็ยังโชคดีก็ถือว่าโอ้ดีกุ้มเป็นโรคภัยไข้เจ็บนะที่บอกนะเนาะ ต้องขอบคุณ
เป็น แต่พี่เป็นอย่างเดียวเนอะ
จะเป็นอย่าง
เมาหน่ะอ่อนน้อย
เป็นเมาแล้วเอานะอีนี่ก็ว่ากูก็ถึงเมาอยู่แล้วเหรอ
เมาอยู่แล้ว
เออแต่เออนะเมาอยู่แล้วมันบ่เมาก็ไม่ได้
มีคาถาป่ะเจ๊กะ
กระเทยเท่า
มีคาถา
กู้กับละอ่อนน้อย
อีกินเด็กอะไรนะ
เออ กินเด็กเป็นอมตะ
ถ้าเด็กกินกระเทยเท่าล่ะ
ถ้าละอ่อนกินกระเทยเท่าก็อ่ะเด็กคนนั้นจะอายุยืน
อี พี่มีคาถาป่ะเจ๊กะ ฮะ มีคาถาป่ะเจ๊กะ
ก็มีนะกะ
ไอ้อย่างก็รักอีกเหรอ
ฮะ ถ้าเขาถ้าเขาอะไรอย่างเหรอ
ต้องคาถาเวลาป้าบ่น้อย
รักกูหลงกู
พี่ต้องเพี้ยงใส่เขาเลย
เพียงรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูอย่า
ลองว่าไปลองว่าบ่อยๆเหรอ
ห้ามว่า ว่าเว้ยรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงเนี่ยมันจะปีนกันห้ามว่าเวย
บัดใจว่าเบาน้อยมาหลงปี้เป็นปี้
เออห้ามว่าไว
เป็นลงถ้าว่าโวยปั๊บกลายเป็นปี้เมาเบาน้อยเหีย
เออนะ
อืม
ถ้าว่า
เนี่ย
นะรักกูหลงกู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 รักกูหลงฮะว่าเวยบ่ได้
เนี่ย ว่าโวยกลับกลายเป็น
ว่าไวๆเป็น
กลายเป็น
เราเฮาไปรักไปหลงเปิ้นเหียพอปอยังไปไปไปเดินทางอืม
อืม เป็นไปหลงปะเนี่ย
อืม